มาจอบเบิ่งปลาซิวพี่น้องนกกินเบิดมื้อเช้าเดี๋ยวสิมา สาบวกนี่ครับทั้งปลาซิวทั้งปลาเข็งไง หลายอยู่ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮาครับ มื้อแลงเบิ่งหมอลำครับเด้อบุญบันหัวดอนเพื่อมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร แต่วันนี้มาเบิ่งปลาซิวก่อนครับนี่ครับ แซวแซวครับปลาซิวครับนี่ โอ้ยส่วนผู้ใดมักหมกปลาซิวก้อยปลาซิวนะครับนี่ จุบจับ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 อยู่ครับ เป็นครับ ปลาเข็งกับบ่หน่อย ปุ๊บปั๊บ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  เดี๋ยวเบิ่งเช้ามาสอนอันมาอันสาบวกให้เบิ่งครับจะได้ปลาหลายบ่ ติดตามนะครับเด้อ หาปลาคอนครับปลาคอน เราได้ปลาคอนมา
เหลืออยู่แค่ตรงเนี้ยออก เพื่อที่จะเอาปลาตัวเล็กๆอ่ะ
นี่ค่ะเจอแล้วค่ะ
ลูกปลา ลูกปลาหมอ แล้วก็มีปลาซิว ก็มีปลาช่อนด้วยนะคะทุกคน อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ
เก็บเก็บใส่กระทงเก็บ
การ์ตูนไม่ต้องมายืนตรงนี้โอ๊ย ชุลมุนวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคน มีปลาช่อนตัวเบลเลอร์ด้วยค่ะ
โอ้ยหาคนหนึ่งเท่นะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งไง ผมเป็นคนหาหลานเป็นคนเท่พี่น้อง
<laughs>
มาพี่น้องเบิ่ง
สอนไหม
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย มันจะปุ่มโดมงามพี่น้อง นี่ นะบอกอย่ามาตรงนี้
การ์ตูนไม่ต้องมา อุ้ยอุ้ย
ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอานุ่นจับให้พ่อหน่อยลูก พ่อถ่ายยูทูบนะ ข้างไปด้วย
พี่พี่ทุกคน
ปลากระป๋องพี่น้องไม่ใช่ปลากระป๋องบ่ นี่พี่น้องปลากระป๋องพี่น้อง นี่ ปลาผ่าผอง
พี่พี่หนูจับปลาตัว
ปลาผ่าผองปลากระป๋อง
ตรงนู้นมีปลาขอใหญ่นะคะ จับปลาน้อยนะคะ แล้วก็ปลาใหญ่แล้วก็เอาไปกินนะคะ นี่พาไปเบิ่งปลาคอใหญ่จ้ะ ปลาคอใหญ่เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ
โอเค
อยู่ไหนล่ะ ว้ายปลาคอใหญ่จ้าปลาคอใหญ่
ฉันจับไม่ได้ เฮ้ย
เธอต้องฮุบหัวมันก่อน
ฉันทำไม่เป็นอุ้ยอุ้ยมีสองตัวนี่นี่ทำมาซูมนะท่านผู้ชม
ทำไม่เป็นเหมือนกัน อุ้ยสามตัวจ้าปลาขอใหญ่จ้าเพื่อนพี่น้อง
ซูมใกล้ๆนะท่านผู้ชมจะได้เห็นช็อตเด็ด แล้วก็เก่งซะด้วย
นี่จ้ะ สองตัวจ้ะปลาคอใหญ่
สาม
มีสามอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้เสียไปแล้วจ้ะ
เราเรามันก็เก่งซะด้วย
ยายแต๋วจับปลาไม่ได้จ้ะ ปลาแหลนนี้เบิดจ้า เย้
เย้ได้กุ้งอีกแล้ว พี่นุ่นได้กุ้งอีกแล้ว
แก้วหนูเดินระวังก้อนหินนะ เย้ตัวสองจ้ะ
ได้กุ้งอีกแล้ว ได้กุ้งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาดูน้องการ์ตูนเยอะๆหน่อยนะจ๊ะ วันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาจะฟาร์ม
เจ้าของ
คนปลาตัวเล็กเยอะมากเลยค่ะโอ้ยมันตอด
อยู่โคกหนองนาใครบอกบอก
แต่ว่าปลาตัวเล็ก
บอกเขาหน่อยอยู่โคกหนองนา
อยู่นี่ ใส่ของกู บ่ฮู้
ต้น
หาเบิ่ง
อยู่โคกหนองนาใครบอกเขาหน่อย
เย้ตัวสุดท้ายจ้ะ
ดูดิ มันจะเจ็บนะทีนี้ มันล้มลงแบบไม่เป็นท่าเลยอ่ะ
ปลาน้อยเต็มเลยจ้ะเป็นตาอันเสียดายเนาะ มันจะอพยพปลาน้อยไปอยู่ในอัน สาใหญ่เนาะจ้ะแต่ว่ามันก็จะได้เท่าใดล่ะ อืมเต็มเลยจ้ะลูกปลาเต็มเลยเนี่ย
ป้าแต๋ว ระวังลื่นนะ นี่ค่ะ
เอ้าไปใส่ไปใส่ไปใส่ มันพอจะใส่ไปบ่ ผุ่นอยู่ผุ่นใส่มันสองอันอยู่หัน อพยพก่อนเราจะไปทางนู้นก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอัน ในส่วนของงานก่อสร้างนะจ๊ะ คุณพรชัยก็จะต่อเติม นั่นแหละจัดทำแผงโซลาร์เซลล์อะไรของเพิ่นนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เพิ่นจะมาอัพ
ชาลี่หอยตัว
เอาไว้ในนี้เอาไว้ในถังเอาไว้ในถัง
ค่ะ
ว้าย
หรือยังเหลือสิบนาที
น้องการ์ตูน
อยาก
แล้วพอนะ
จับได้แต่กุ้งค่ะพี่
นี่จ้าปลา